นี่เพื่อนๆ ผัดรวมมิตรมาม่ากับใส่กระเทียม ผัดกระเทียมมาม่า รวมมิตรเลยเพื่อนๆเนี่ย ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง ทั้งหอย หอยแมงภู่ เนื้อปู เดี๋ยวแอดเลย ผัดมาม่าจ้าเพื่อนๆ ฝนมันตก ก็เลยไม่ได้ไปไหน เอากระเทียมที่เก็บเอาไว้เนี่ยแหละจ้ะ กระเทียมป่าจ้าเพื่อนๆ ผัดเสร็จแล้วเด้อเพื่อนๆ ผัดรวมมิตร ผัดกระเทียมป่ารวมมิตร มีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งทั้งหอยแครง ทั้งปูอบ เนี่ย มันฝนตกเพื่อนๆจ๋าไม่ได้มากินกระแยกินยังทีละ ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ ฝนตก มามามากินไป กินแซ่บๆก็พอ มาเด้อเพื่อนๆ กินผัดรวมมิตร ใส่อัน กระเทียม นะ เพื่อเราจะเพื่อมื้ออื่นต้องไปเอามาไว้อีก เอามาบางหันบ่ได้ไปหาหมู่ทำขอดผัดกินสองเที่ยวผู้เดียวสามเที่ยว ก็เลยเนี่ยจ้ะเพื่อนๆน่ากินบ่ นี่จ้ะ น่ากินเนาะ แซ่บๆจ้ะ เพราะว่า ไงเพื่อนๆเนี่ย ปลาหมึกกุ้ง หอยแครงสารพัดเลย ผัดมาม่า ใส่กระเทียมปลา ก็บ่ต้องใส่อิหยังเพราะว่าเอาเครื่องมาม่าผัด เอาเครื่องมาม่าผัดจ้ะ วันนี้หมดมื้อ บ่มีแดดจ้ะเพื่อนๆ ครึ้ม ฝนริน พอดีห้างมันอยู่ไกลๆเนาะย่างไปคราวเดียวเนาะ เฮ้ยไอ้ซื้อมาแล้วมัน บ่อยากนะ ก็ต้องแบบว่าซื้อแบบ อยากกินอิหยังก็ ไปเลือกเอาจั่งซี้เนาะเพื่อนๆเนาะ หนาว บ่รู้มื้ออื่นสิย่างได้บ่ อากาศแบบ ปลาหมึก
The magic grows with you, and it's only just begun. Come celebrate our 30th anniversary. Enjoy a family break for £952 for two adults and one child during summer school holidays. Book now with Tui.
ปลาหมึกสามตัว บ่ใหญ่บ่น้อย 50 7 ปอนด์ 50 กินผู้เดียว พ่อใหญ่กินไก่ตัวหนึ่ง กินไปหมดครึ่งหนึ่ง แซ่บๆ เขามีน้ำจิ้มให้เพื่อนๆ ลงมาอื่นกัน เขาบ่ได้ไปใส่ สิซื้อมาอัน จักแล้วเพื่อนๆ ยายเว้าอีกอย่างยายก็บ่ได้กิน กระเทียมเฮ็ดหยังก็แซ่บจ้ะ กระเทียมป่า บ่ได้ถ่ายรูปเอาเอง กล้องเพิ่นโอกะถ่ายรูปให้ก็
Which of these does not become a letter of the alphabet if turned either clockwise or anti-clockwise? What did you go for?
G.
Any reason?
Why not?
Well, because it's not
หัวยายสิบ่เสมอกันเด้อเพื่อนๆ เบิ่งดีๆ แม่ใหญ่ให้นอนข้างเดียว อยู่แม่ใหญ่กับตั้งแต่บ่ถึงขวบเลยจ้ะ พ่อใหญ่ให้นอนข้างเดียว พ่อใหญ่ฮักฮักเด้ จั่งค่อยได้อยู่กับพ่อใหญ่ได้
You could get away with it, John. What would you spend it on? Fixing the roof and a holiday.
บ่เคยบอกบ่เคยตี
John had two sets of questions to choose from for the final set A.
จำได้สนิทเลยพ่อใหญ่บ่เคยตี
Thank you very much. Means the governor gets set A.
เคยตี
Only you've made it through to the final, of course, which means you get a one-step head start on the chaser.
พ่อใหญ่เพิ่นย้านพ่อตี
Are you ready, John? Yes. Let's set a
เพิ่นเอาไปอยู่นำตานิดหน่อย
John, your time.
บ่เคยแปะแม้แต่น้อยเดียว
What type of makeup is Max Factor's full slash effect?
ข้อยเครียดแต่ใดข้อยจะเอาไปอยู่ใต้ล่างบ้าน
King National
สมัยก่อนเนาะ
Is used for what sport? Tennis. Correct. The Titanoboa is an extinct type of what reptile? Snake. Correct.
พ่อใหญ่เพิ่นก็สิเว้าว่าเว้ากับแม่ใหญ่แม่ใหญ่สองคน
Liver.
แม่ใหญ่
Name of a US fashion magazine.
อันค่ำๆแบบนี้ผีสิมาเด้
What is the biggest fruit export across the river in Dominica? Banana. Correct. What liquid makes up roughly two-thirds
ถ้าผู้ใดอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยผีจะเอาไปเลย
Kingdom of Colonia by the Romans?
โอ้โห
Leicester. Lincoln.
ตกบันไดแล่นผิดแล่นถูก
Character was
บันไดสมัยก่อนเนาะเพื่อนๆมันต้องมีบันไดขึ้น
Fisher co-founded what US toy company? Fisher Price. Correct. Who wrote the 1978 play Plenty? Pass. David Hare. The
ตีนก็บ่ล้างเด้
brand is famous for what type of clothing? Dresses. Lingerie. The town of Roswell is in what American state? Nevada. New Mexico.
นั่งคุมป่า
In ancient Egypt, Sirius was known as the star of what river? Nile. Correct.
ตาสงสารตอนไปโรงเรียนป.1ดอกอะ
Which metaphysical poet?
ย่างเอาเนาะสมัยก่อน
Pass. John Donne.
เด็กน้อยผู้ชาย
Is a public holiday on what island?
เผิ้งนะไอ้บ่แม่นเผิ้งต่อห้องน้อยใหญ่เพิ่นเพิ่นทั้งหมดผู้ชายเขาเอาก้อนดินดึกปกติมันแตก
Cyrus the Great. Pass. Croesus.
มันข่อยสามคน
Is in the word Morocco how many times?
ย่างเหรียญย่างหัว
Two. Three. In what US sitcom did Martin Crane drink at McGinty's? It's Frasier.
ใกล้สิถึงโรงเรียนอ่ะเดี๋ยว
Toulon lies on what sea?
โตต่อ
Correct. Exposures.
ประมาณ10ตัวมันไล่มันไล่มันบ่แตกไหมเพื่อน
Home was a 2016 hit for
ๆมันบ่แตกจากหมู่มันแหมจับเอาสามคนน่ะ
Harmony.
สามคนเนี่ยข่อยประมาณสี่ตัวเนี่ยแหละแล่นจนถึงบ้านเขาบอกว่ามุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำมันก็คอยอยู่เทิงหัวเฮานั่นแหละโผล่ออกมามันก็ตอดโผล่ออกมามันก็ตอดทีนี้ก็แล่นไปถึงบ้านตากลางมุ้งมันก็อ้อมมุ้งเด้โอ้ยหน้าข่อยบวมปานยังเสีย
Gotta be happy with that, yeah?
ผมขึ้นมาหงอกตั้งแต่อายุ8ขวบเจ็บอีหลีเลยมันนี่แหละเขาว่าตอมันตอดตายบวมเดือนหนึ่งไปโรงเรียนบ่ได้
15 total, but 14, not bad for a single I think that's very respectable for a single player, and you got some that I thought were really quite tricky questions. I might have stumbled on those. Very good. And remember, if the governess gets a question wrong, then John gets it right. He pushes her back one step. It's now time for the final chase.
เดือนหนึ่งไปโรงเรียนบ่แหละ
Okay, here we go. Chaser, your time starts now. How many players take part in the final round of musical chairs? Two. Correct. The adjective Calabrian refers to a region of what country? Italy. Correct. Which US president co-wrote the 2011 book Midas Touch?
Barack Obama.
Stop the clock. That is wrong. Which US president, John, co-wrote the 2011 book Midas Touch?
George W. Bush.
Donald Trump.
Haven't heard of him.
Donald Trump.
I'm sorry, I continue to have difficulty thinking of him as a president.
13 to catch. 1 minute and 46 seconds remaining. Your time starts again now. The cartoon Rescue Bots is part of what media franchise?
Transformers.
Correct. In Paris, Charles de Gaulle and Orly are both examples.
Airports.
Correct. What's the two-letter symbol for the element tennessine?
TE.
Stop the clock. That is wrong. Okay, John, here we go. What's the two-letter symbol for the element tennessine?
TN.
No, it's TS. Here we go. 11 to catch, 1 minute and 30 seconds remaining. Your time starts again now. The Sand Trap is an online forum dedicated to what sport?
อืม
Golf.
Correct.
แซ่บ
Mary Queen of Scots was the daughter of which king?
James the Fifth.
Correct. Le Picador is an early work by which Spanish artist?
อากาศบ่ดีเลยเพื่อนๆ
Correct. What is Ian Hislop's position at Private Eye?
Editor.
Correct. Which German composer scored the 2010 film Inception?
อืม เห็นไหม
Herman.
Stop the clock. That is wrong. You've had two goes. Come on, John. One more. Let's get on the scoreboard. Which German composer scored the 2010 film Inception?
Hans Zimmer.
Yes, get in. Well played. We pushed the chaser back 8
โทรศัพท์นี่ก็เฮ็ดให้งงคือกันนะ
catch 1 minute and 4 seconds remaining.
ใช่เหรอ
Very good.
Yeah, great answer. The time starts again now. Halley's and Hale Bopp are both examples.
Comets.
Correct. 2014, Paula Abdul played herself in what Australian soap?
Home and Away.
Stop the clock. That is wrong. Here we go. John.
เท่านี้ล่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
Australian soap.